เรื่องนี้ครับผมต้องขออธิบาย ประชากรของประเทศ นี้ก่อนครับ
ครับ
ของเขาเนี่ยมีคนประมาณสัก50กว่าล้านคนได้
อืม ครับ
พื้นที่บ้านเขาเนี่ยประมาณสักแสนกว่าตารางกิโลเมตรครับซึ่งจะน้อยกว่าบ้านเราเนี่ย5 เท่า
ครับ
ระยะทางจากบ้านเขาเนี่ยจากเหนือลงใต้เนี่ยก็แค่ประมาณ400กว่ากิโลเอง
อืม
ถือว่าเล็กมากครับ
ครับ
เรื่องนี้พี่ผมได้รับฟังมายังไงเนี่ยผมจะพยายามถ่ายทอดครับ ให้แบบที่ผมได้รับฟังมา
ครับ
ซึ่งผู้ที่นำเรื่องเนี้ยมาให้ผมฟังนี่ก็คือ คุณบุญชังชิกครับซึ่งเป็นลูกของนายจ้างผมนี่แหละ
อืม
ครับ พี่เชื่อไหมพี่ กว่าจะคุยกันได้เนี่ยกว่าจะเรียบเรียงได้โอ้ยากมากครับ
โอ้โฮใช้เวลา
ด้วยการสื่อสารคนละภาษาเนาะพี่ <laughs> แต่โชคดีนะพี่มันมีแอป
อืมครับ
translate อยู่
ครับ
ถือว่าโชคดี ครับ ผมเนี่ยขอใช้ตัวผมแทนตัวน้องแล้วกันครับเป็นตัวเองนะพี่
อาได้เลยครับเชิญครับ
เพื่อจะถ่ายครับเพื่อจะถ่ายทอดได้ง่ายขึ้นครับ
ครับ
ขอพาพี่ๆย้อนไปประมาณสัก20กว่าปีที่แล้วครับ คือตัวผมเองเนี่ย ได้สอบติดโรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่งครับ ในประเทศเนี้ย แต่ระยะทางเนี่ยมันห่างไกลมากครับ ซึ่งบ้านของผมเนี่ย ส่วนตัวของผมนะบ้านของผมเนี่ย จะอยู่ที่ทางภาคกลางครับ
ครับ
ครับแล้วก็ผมสอบติดเนี่ยก็ไปติดอยู่ทางภาคใต้ครับ
อืม
ครับซึ่งเป็นโรงเรียนประจำครับ เวลาผมจะเรียนเนี่ยเวลาผมเรียนจบเนี่ย มันก็จะสามารถไปหางานทำได้ง่ายเหมือนคล้ายๆบ้านเราเลยครับ ถ้าเราได้อยู่โรงเรียนดังๆแล้วก็จะสอบ หรือจะสมัครงานเนี่ย ได้ดีกว่าคนอื่นครับ
อืม
รู้สึกว่ามีอยู่มาวันหนึ่งครับ ผมเนี่ยได้รับข่าวว่า จะมีงานแสดงคอนเสิร์ตครับ เป็นนักร้องที่ผมเนี่ย กับเพื่อนๆนี่ชื่นชอบครับ เป็นวงป๊อปหนึ่งของต่างประเทศครับ วงเนี้ยเขาจะมาเปิดคอนเสิร์ตที่ เกาหลีครับ ซึ่งในกรุงซึ่งที่อยู่ใกล้บ้านผมเนี่ยก็คือกรุงโซล
ครับ
แล้วพวกผมเนี่ยก็ได้พูดคุยตกลงกันทั้งหมดเนี่ย กับเพื่อนๆเนี่ยทั้งหมด4 คนในความรู้สึกพวกผมเนี่ยทั้งดีใจนะพี่ ทั้งโอ้โห ศิลปินที่ชื่นชอบเนี่ยเขาจะมาแสดงก็ทั้งตื่นเต้น ว่าที่จะไปเจอศิลปินที่พวกผมเนี่ยชื่นชอบ พอถึงวันที่พวกเราครับ ต้องมารวมตัวกันเนี่ย เพื่อจะเดินทางไปกรุงโซลด้วยรถไฟกัน
ครับ
ตัวของผมเนี่ยรวมไปถึงเพื่อนๆครับก็พูดคุยด้วยความตื่นเต้นและดีใจ แต่ว่า แต่ละคนเนี่ย ก็พูดคุยว่าเฮ้ย เมื่อคืนเนี่ยก่อนที่เราจะมารวมตัวเนี่ย พวกผมเนี่ยนอนไม่ค่อยหลับกันครับตื่นเต้นด้วยเพราะว่าจะได้ไปดูคอนเสิร์ต ไม่มีใครนอนหลับสักคน
ครับ
ด้วยความตื่นเต้น ต้องบอกก่อนนะพี่คือพวกผมทั้งสี่เนี่ยมาเรียนที่ภาคใต้เนี่ย จะกลับบ้านทีก็ประมาณสักหาครอบครัวเนี่ยประมาณอาทิตย์ละครั้ง
อืม
บางทีก็เดือนละ2-3 ครั้งครับด้วยระยะทางมันไกลด้วย
ครับ
รู้สึกว่าวันนั้นพอหลังจากที่ พวกผมเนี่ยกับเพื่อนๆเนี่ยได้เลิกเรียนกันครับ ก็เลยได้นัดหมายกันว่า เดี๋ยวพวกเราเนี่ย จะไปรถไฟรอบสุดท้ายกันครับ กะว่าจะไปถึงเนี่ยถึงบ้านเนี่ยก็เช้าตรู่พอดีครับ และแล้วตัวผมกับเพื่อนๆครับก็เลยหารือปรึกษาว่าเฮ้ย งั้นเดี๋ยวเรากดซื้อตั๋วเลยแล้วกัน ซื้อตั๋วรถไฟในเว็บหนึ่งครับ
ครับ
พอกดเข้าไปดูเนี่ย น่าแปลกพี่
อืม
คือทุกตู้เนี่ย ทุกโบกี้เนี่ย มันเต็มทุกตู้เลยครับไม่มีที่นั่งครับ
อืม
แต่มันจะมีอยู่ตู้หมายเลขหนึ่งครับ ที่มันยังว่างอยู่ คือตู้หมายเลขที่4ครับ
ครับ
มีแค่โบกี้นี้โบกี้เดียวครับที่ยังว่างอยู่ แล้วพวกเราเนี่ยก็ไม่ได้คิดอะไรนะพี่ ไม่ได้คิดอะไรกันมากกลัวอย่างเดียวว่า กลัวจะไม่มีตั๋วนี่กลับบ้าน
อืม
เพราะว่าตู้อื่นเนี่ยมันเต็มไปหมด
ครับ
ที่นั่งมันเต็มไปหมด ซึ่งพวกผมเนี่ย กับเพื่อนๆเนี่ยก็เลยตกลงกันว่าเฮ้ย ถ้าเราไม่กดเนี่ยไม่กดซื้อตั๋วเนี่ย กลัวมันจะเต็มก่อนเดี๋ยวเราจะไม่มีที่นั่งครับ
อืม
พอหลังจากที่พากันกด ซื้อตั๋วอะไรเสร็จเนี่ย พวกผมเนี่ยกับเพื่อนๆก็รอเวลาครับรถไฟเนี่ยจะมากัน เพราะว่ามันเป็นรอบสุดท้ายพอดี ประมาณสัก6 ทุ่มจะได้ครับ
อืม
จะเป็นขบวนสุดท้ายพอดิบพอดีพี่ พอรถไฟครับมาถึงที่ชานชาลา พวกผมกับเพื่อนๆก็รีบครับที่จะไปนั่ง เพื่อจะจับจองที่นั่งครับเพื่อกะว่าจะนั่งอยู่ใกล้ๆกันครับ แต่แปลกครับสิ่งที่พวกผมได้เห็นครับ
ครับ
รู้สึกตกใจว่าเฮ้ย ตู้นี้มันแปลกกว่าเพื่อน
ครับ
ในตู้โบกี้เนี้ยพี่เชื่อไหม ไม่มีใครสักคนเลยครับ
ครับ
ในตู้โบกี้แห่งเนี้ยครับ
อืม
มีแค่พวกผมกับเพื่อนแค่4 คนเองครับ พวกผมเนี่ยทำตัวเฮ้ย ผมเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย กับเพื่อนๆรู้สึกว่าเฮ้ยมันแปลกๆนะเหตุการณ์แบบเนี้ยพวกผมเคยกลับบ้าน ก็ยังมีคนอยู่ตลอดแต่วันเนี้ยรู้สึกว่ามันแปลก ในหัวของผมเนี่ย คิดว่าเฮ้ย มันไม่มีใครซื้อตั๋วตู้หมายเลขนี้เลยเหรอ แล้วเพื่อนๆผมแต่ละคนเนี่ยก็พูดคุยกันครับว่า มันดูแปลกๆไปนะเพื่อน
อืม
เพราะว่าเหตุการณ์แบบเนี้ย มันไม่เกิดขึ้นง่ายๆไม่เคยเกิดขึ้นกับพวกเราแม้แต่ครั้งเดียวครับ อาจจะด้วยที่พวกผม ส่วนใหญ่ก็จะไปแต่พวกช่วงบ่ายๆ หรือช่วงหัวค่ำพวกผมไม่เคยขึ้นรอบสุดท้ายนี่คือครั้งแรกครับ
ครับ
ผมก็ตอบเพื่อนๆว่าเอ้ยอย่าไปคิดมากนะมันไม่คงไม่มีอะไรหรอกวะ แล้วตัวผมเองเนี่ยก็พยายามครับเปลี่ยนเรื่อง เอาเรื่องอื่นมาคุยกันครับ เพื่อจะปัดความรู้สึก กลัวนี้ออกไปครับ เพราะว่ามองดูเพื่อนๆแต่ละคนเนี่ย สีหน้านี้บ่งบอกได้เลยครับว่าเริ่มกังวลกันครับ สีหน้าบ่งบอกได้เลยว่าเกิดอาการกลัวกัน แล้วผมก็ตัดบทออกไปครับเอางี้แล้วกันเพื่อน เดี๋ยวพวกเราทั้งหมดเนี่ย มานั่งที่ใกล้ๆกัน ก็ประมาณหมายเลข1 2 3 4ประมาณนี้ครับ
อืมครับ
เรานั่งอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ มันค่อยอบอุ่นดี พอหลังจากที่พวกเราครับได้นั่งอยู่บริเวณติดกันตรงเนี้ยพี่ และด้วยเวลามันเริ่มดึก รวมทั้งที่รถไฟเนี่ยได้แล่นออกจากสถานีนี้ไป พักใหญ่ครับ ผมมองดูเพื่อนๆแต่ละคนเนี่ยบางคนก็ ทยอยหลับไปทีละคนทีละคนครับ
อืม
ด้วยอาการเหนื่อยล้าด้วย
ครับ
แต่พร้อมกับตัวผมเองด้วยครับก็เผลอหลับไปครับ สักพัก จู่ๆพี่ ผมได้ยินเสียงคล้ายๆกับ มีผู้หญิงครับ เสียงผู้หญิงแน่ๆพูดแบบพึมพำพึมพำอะไรสักอย่าง
ครับ
แต่ผมเนี่ยจับใจความเนี่ย ไม่ได้ว่าเขาพูดอะไร
ครับ
ผมก็เลยพยายามลืมตาขึ้นมาดูครับ แต่ผมนี่ยังอยู่ในอาการประมาณว่ากึ่งหลับกึ่งตื่น สายตาผมเนี่ยก็ดันหันไปเจอครับ เห็นร่างร่างหนึ่งครับ
อือฮึ
รับรู้ได้เลยว่าเป็นผู้หญิง
ครับ
นั่งหันหลังให้ตัวของผมอยู่ครับ
อืม
ห่างจากตัวผมออกไปนี่ประมาณสัก10 กว่าที่นั่งครับ
ครับ
ที่เธอนั่งอยู่ด้านหน้า ผมเนี่ยก็พยายามที่บอกตัวเองไว้เฮ้ย มันอาจจะเป็นผู้โดยสารที่ร่วมขบวนนี้มาก็ได้
อืม
อาจจะช่วงเขาไปเข้าห้องน้ำหรือเขาไปทำอะไรเราอาจจะหลับเขาอาจจะขึ้นมาอีกสถานีหนึ่งก็ได้ครับ หลังจากนั้นครับผมเนี่ย พยายามครับ ส่งสายตาเนี่ยเพื่อจะมองผู้หญิงคนเนี้ย แต่ลักษณะของเธอเนี่ย เธอคนเนี้ย มีผมยาวครับยาวมาก
อา ครับ
ประมาณถึงเอวได้ครับ ตอนที่มองนะ แล้วก็นั่งแต่เอาแต่ก้มหน้าครับ พร้อมกับบ่นพึมพำพึมพำพูดอะไรสักอย่าง แต่ผมเนี่ยก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย เสียงที่ได้ยินเนี่ย ทำให้ผมเนี่ยเริ่มรับรู้ได้เลยว่าผมเกิดอาการกลัว
อืม
แล้วอยู่ๆครับผู้หญิงคนเนี้ย เธอก็ลุกขึ้นครับ
เฮ้ยครับ
พร้อมกับเดินไปเดินมานะพี่อยู่ระหว่างช่องทางเดินเนี้ย
อาๆครับ
แล้วอยู่ๆครับ เธอก็ทำตัวหักโค้งลงมาครับ
อุ๊ย เฮ้ย
ออกหักโค้งลักษณะหักมาด้านขวานะพี่
ครับ
ผมมอง ดูได้เลยว่าเฮ้ย ถ้าเป็นคนหรือมนุษย์ธรรมดาเนี่ย
อา ครับ
ทำยังไงยังไงก็ไม่สามารถทำลักษณะนี้ได้
อุ๊ย
แน่นอน
อืมๆ
ตัวผมเนี่ยพยายามครับจะข่มตาตัวเองลงนะพี่เพื่อไม่อยากเห็นสิ่งที่มันเกิด
ครับ
ต่อหน้าต่อตาครับ แล้วสิ่งที่ทำให้ผมเนี่ยได้ยินในช่วงเวลานั้นคือครับ
อืม
เธอคนเนี้ย
อืม
พูดขึ้นว่า อยู่ไหน
เฮ้ย
อยู่ไหน
ครับ
แขนฉันหายไปไหนแต่เป็นภาษาเกาหลีนะพี่
อุ๊ย แขนหาย
ครับ
ครับ
ผมได้ยินเสียงเธอพูด พร้อมกับเธอเนี่ยเดินไปเดินมาครับอยู่ตรงบริเวณทางเดินบุกี้บุกี้นี้ครับ
อา
ผมเนี่ยพยายามพี่จะข่มตาตัวเองครับด้วยความผมกลัว
อืม
แต่ในความรู้สึก ผมเนี่ยอยากจะรู้ครับอยากจะเห็นน่ะ มันสองจิตสองใจครับ
ครับ
แล้วสิ่งที่ทำให้เธอคนเนี้ยครับทำให้ผมเนี่ยต้องแข็งทื่อครับ เหมือนกับ เธอเนี่ยสะกดหรือสะกดอะไรผมอยู่ในภวังค์สักอย่างครับ สิ่งที่ผมได้เห็นครับ เธอคนนั้นครับ แขนข้างขวาเธอไม่มีครับ
ครับ
แล้วก็เลือดครับ เริ่มไหลออกจากแขนข้างขวาของเธอครับ
อุ๊ย
แล้วเธอเนี่ยก็เดินไปมาครับ
โอ๊ย
แล้วก็มาอยู่ที่ทางเดินพี่อยู่แบบเนี้ย
ครับ
มองดูแล้วเนี่ยเหมือนเธอเนี่ย กำลังมองหาชิ้นส่วนแขนของเธอ ก็เป็นไปได้ครับ
ครับ
และแล้วครับ เธอคนเนี้ยอยู่ๆเธอก็เดินมาตรงมาที่ผมครับ
โอ้โฮ
ตัวผมเนี่ยกำลังนั่งจ้องมองแอบมองเธออยู่ครับ
อืมๆ
แล้วเธอเนี่ยก็มาหยุดที่ตรงหน้าผมพอดิบพอดีพี่
ครับ
ผมเห็นได้ชัดเจนเลยว่า เธอคนเนี้ย ใบหน้าเธอว่างเปล่าครับ
โอ้โฮ
แล้วก็มีผมยาวๆครับปกปิดใบหน้าเธออยู่ ลูกตาจมูกปากอะไรไม่มีครับ
อุ๊ย โอ๊ย
ขาวโล้นไปหมดเลยครับ
อุ๊ยหลอน ครับ
พร้อมกับเสื้อผ้าของเธอเนี่ยเต็มไปด้วยเลือดครับจากเสื้อผ้าสีขาวครับ
หือ
เต็มไปหมดทั้งตัวของเธอครับ
ครับ
ผมเนี่ยกลัวมากนะพี่
เออ
ผมเนี่ยกลัวจนทำให้ผมเนี่ยร้องตะโกนออกมาอย่างสุดแรงครับ
ๆครับ
แล้วผมก็ได้สติตื่นขึ้นมาครับ ทำเสียงเหมือนกับคนตกใจ <gasps> ประมาณนี้พี่แล้วก็ตื่นเหงื่อนี่เต็มท่วมไปหมดครับ
อืมๆครับ
ผมก็พยายามตั้งสติอีกครั้งหนึ่งครับพี่ พร้อมกับมองสำรวจไปด้านข้างๆครับรอบๆตัวตัวเองเนี่ย แต่แล้วมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ
ครับ
ผมเนี่ย ก็เห็นได้แต่พวกเพื่อนๆครับ ที่พากันนอนหลับอยู่เฉยๆครับ
อืม
สักพักครับ พักใหญ่พอสมควร พอถึงจุดหมายปลายทางพี่ที่ผมจะต้องลงเนี่ย แต่ตัวผมเนี่ยตัวเองเนี่ย ยังรู้สึกว่า กลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ครับ
มันเหมือนฝันมากมันเหมือนฝันจริงมากนะพี่ เหมือนฝันจริงๆเหมือนแบบ กึ่งหลับกึ่งตื่นด้วย
ครับ
พอเพื่อนผมทั้งหมดครับตื่นขึ้นมาแล้วครับเห็นสีหน้าของผมเนี่ยเฮ้ย มึงเป็นอะไรวะเพื่อน ดูมึงแปลกๆไปนะ เพื่อนผมเอ่ยถาม
ครับ
ผมก็ว่าเฮ้ย กูไม่เป็นอะไรหรอกวะ ดูสีหน้าของมึงเนี่ย ตกใจอะไรมาหรือเปล่าครับ แต่ตัวผมเนี่ยก็ตอบกลับไปว่าเฮ้ยกูแค่ฝันร้ายวะเพื่อนไม่มีอะไรหรอก
อืม
และแล้วครับ พวกเราทั้งหมดเนี่ยก็ได้แยกย้ายกันกลับบ้าน บางคนที่อยู่ใกล้สถานีแห่งเนี้ย ก็เดินกลับกันเองแต่สำหรับตัวของผมนะพี่ ระหว่างบ้านผมกับสถานีรถไฟแห่งเนี้ยห่างกันประมาณสัก10 กว่ากิโลครับ
ครับ
ผมก็ต้องโทรศัพท์เนี่ยให้แม่มารับครับ จากนั้นผมก็เดินออกจากสถานีรถไฟครับ ไปรอแม่อยู่ที่ชานชาลาครับข้างนอก แล้วก็โทรให้แม่มารับครับ พอคุณแม่ผมมารับครับ ระหว่างทางครับที่ผมนั่งรถกลับบ้านเนี่ย ตัวของผมเองเนี่ยพยายามครับที่จะลืมเรื่องที่ผมฝันเมื่อคืนเนี้ย
อืมๆ
แต่มันก็คงลืมได้ยากครับ ผมก็เลยตัดสินใจครับเล่าเรื่องเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยที่ผมเล่า ให้พี่อาร์มฟังครับ
ครับ
แล้วก็เล่าให้แม่ฟังครับทั้งหมด
อืม
ในคืนเนี้ยที่ผมฝันอยู่บนรถไฟแห่งนี้ครับ พอแม่ผมได้รับฟังจบครับ แม่ก็หยุดคิดไปครู่หนึ่ง แล้วแม่กับผมเนี่ยก็พูดขึ้นว่า เดี๋ยวแม่จะเล่าอะไรให้ฟังนะ แต่ก่อนเนี่ยมันเคยเกิดเหตุการณ์ที่สถานีรถไฟแห่งเนี้ย
อืม
ย้อนกลับไปประมาณสักปีประมาณปี 90 จะได้ครับ มันมีอุบัติเหตุรถไฟตกรางครับ
อืม
แล้วก็มีผู้ประสบภัยเหล่านี้ ที่ติดอยู่ในโบกี้โบกี้หนึ่ง แล้วจากหลังจากนั้นครับ แม่ผมเนี่ยอยู่ดีๆก็ตัดบทไปเพื่อจะไม่เล่าต่อ
อืม
เพราะมันได้ถึงบ้านพอดีครับ จากนั้นพวกผมกับแม่เนี่ยก็ลงรถไปครับ แล้วก็เข้าบ้านกันไปครับ
ครับ
แล้วส่วนตัวผมเนี่ยแม่ผมเนี่ยตัดบททิ้งระเบิดมาขนาดเนี้ย ผมก็อยากรู้ครับ
ครับ
ผมก็เลย ยังค้างคาใจของผมอยู่ผมก็เลยตัดสินใจครับ ไปค้นหาในข้อมูลในอินเทอร์เน็ต แล้วมันก็เจอจริงๆครับพี่
ครับ
มันมีอยู่ว่าคือในปี 1993 เนี่ย มีเหตุการณ์รถไฟพลิกคว่ำครับครั้งใหญ่ครับ
อืม ครับ
ที่ประเทศแห่งเนี้ย ที่สถานีแห่งนี้แหละ แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นจำนวนมาก ส่วนใหญ่ผู้ที่เสียชีวิตเนี่ย จะมาจาก ตู้โบกี้หมายเลข4ครับ
ครับ
เพราะเป็นโบกี้ที่พลิกคว่ำอย่างรุนแรงพี่ หนักกว่าโบกี้อื่นๆแล้วเหตุการณ์ครั้งนี้ครับ ก็ได้พบแขนขาแล้วก็พวกชิ้นส่วนมนุษย์ต่างๆครับ แม้กระทั่งหัวแม้กระทั่งลำตัว ตกลง ตามรางรถไฟเหล็กครับ
อืมครับ
แล้วมันก็เป็นเหตุการณ์ที่น่าเศร้า ที่น่ากลัวครับและเป็นอุบัติเหตุครั้งใหญ่ครับเป็นโศกนาฏกรรม
อืม ครับ
จนทำให้ผมเนี่ย ไม่กล้าขึ้นรถไฟช่วงกลางคืนครับ และเป็นขบวนสุดท้ายอีกเลยครับ
ครับ
แล้วพี่เขาก็แถมมาให้ว่า สมัยก่อนนี่พี่เขาจะแบ่ง ออกเป็น4โบกี้หลักๆโบกี้ใหญ่ๆครับแยกออก เป็นโบกี้สำคัญสำคัญ คือโบกี้ที่1เป็นโบกี้คู่รักครับ
อืม
โบกี้ที่2สำหรับโบกี้ครอบครัว โบกี้ที่3ก็เป็นโบกี้คาเฟ่ครับ
ครับ
แล้วก็โบกี้ที่4คือเป็น งานบริการในรถไฟต่างๆครับ เรื่องของ มุนชังชิกก็ประมาณนี้ครับพี่อาร์
โอ้โฮ คือ เรื่องเนี้ยคือชัดเจนมากนะฮะหมายถึงว่าแทบไม่ต้องแบบสรุปอะไรแล้วนะครับ แต่ประเด็นคือถามหน่อยว่าเพื่อนน่ะ ไปกับเพื่อนเนาะนะขึ้นรถไฟคันเดียวกันแต่เพื่อนไม่มีใครสัมผัสหรือว่าเห็นอะไรเลย
ครับ ใช่ครับพี่เพื่อนหลับกันหมดครับ
โอ้โฮทำไมแจ็กพอตคนเดียวอะที่เห็น
อาจจะด้วยน้องเขาจูนติดหรือยังไงผมก็ไม่ทราบพี่
โอ้ ครับ
เหมือนกับน้องเขาบอกว่าเขาอ่ะ เขาฝันแบบเหมือนจริงมากพี่
โอ้โฮ
เขาพยายามลืมตาครับ กึ่งคล้ายๆกึ่งหลับกึ่งตื่นนี่แหละ
ครับ
เขาบอกว่าเขาก็เป็นมันเป็นเหตุการณ์ที่ แปลกๆครับ
อืมๆ
แต่เขาว่าเขาไม่เชื่อเรื่องนี้นะ
อือฮึครับ
ครับ ครับเขาว่าเขาไม่เชื่อเรื่องนี้แต่มันเป็นเรื่องแปลกๆเขาก็เลยอยากมาถ่ายทอดให้ผมฟัง
อ๋อ
โอ้ เรียบเรียงยากพี่
โอ้โฮ โอ๊ย
<laughs>
โอ๊ยจะบอกว่า
ครับ
มันน่ากลัวมากเลยนะเขายังไม่เชื่ออีกเหรอ
ก็
โอ้ย
ด้วยเขาคนละศาสนาหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับ
โอ้ โอ้ตายแล้ว
ก็คล้ายๆเขาอาจฝันร้ายก็ได้ประมาณนี้พี่
อืมครับโอ้แต่น่ากลัว
อ่าเขา ผมก็เออ
อืม
ครับผมว่า ถ่ายทอดมาประมาณนี้ครับพี่
โหถ้าเป็นเราช็อกนะ <chuckles> จริง
โอ้ยอย่า
ช็อกนะ
ว่าแต่พี่เลยครับ
เออ
ผมนี่ฉี่ราดแน่ผมว่า
โอ้โหไม่ไหวอ่ะ
ครับ
ทั้งแขนหายแขนขาดไปเลือดเต็มหน้าหน้าไม่มีหน้าอีกไม่มีแต่แบบ
ใช่ครับ
ไม่มีตาไม่มีจมูกไม่มีอะไรอย่างเงี้ยคือแบบโล่งๆอย่างเงี้ยโอ้โห
โอ้ยพี่เห็นแค่นั้นผมก็โอ้โหไม่รู้จะ สงสัย
ไม่ไหวอ่ะ
ถ้าแถวภาคอีสานก็คงจะเอื้อนขวัญแล้วครับ
เออ
ขนาดนั้นผูกข้อไม้ข้อมือแล้วพี่
คงจะป่วยเลยแหละเออหัวโกน
ครับครับเป็นเรื่องสั้นๆพี่ไม่ยาวครับ
ครับผมโอ้โหขอบคุณมากเลยวันนี้มาก็ประเดิมด้วยเรื่องที่แบบน่ากลัวแล้วนะครับเออนะฮะ
ครับ โอ้ขอบคุณมากครับพี่
ครับหลายคนบอกว่าเรื่องน่ากลัวมากนะฮะโอเคครับอ่ะเห็นบอกว่ามีกิจกรรมดีๆนะครับใช่ไหมที่จะ
ใช่ครับ
มาบอกมาประชาสัมพันธ์กัน
ใช่ครับ
เชิญได้เลยครับ
ครับเป็น ขอให้พี่ๆลองนึกลอง ฟังดูนะครับ
ครับ
คือผมมีบุญ มีบุญผ้าป่าโรงเรียนครับ
อืม
ครับเป็นผ้าป่าโรงเรียนของน้องๆครับ ชื่อโรงเรียน ทรัพย์เจริญครับ
ครับ
โรงเรียนบ้านทรัพย์เจริญครับ คลองเมืองครับ ก็คือน้องๆเนี่ยครับ ทางโรงเรียนแล้วก็ทางชุมชนนี่ครับทางหมู่บ้านเนี่ย เขาประชุมกันว่า จะร่วมแรงร่วมใจกันครับ ทำหลังคาโดมครับให้น้องๆกันครับ
ครับ
เพราะว่าน้องๆเนี่ยเวลาทำกิจกรรมทำหรือเล่นกีฬาเนี่ย ส่วนใหญ่น้องจะตากแดดตากอะไรถ้าวันไหนมีฝนตกน้องๆก็จะอดกันอดเล่นกันครับ
อืม ครับ
ละครับหลังจากนั้นครับก็เลยว่าประชุมกันเสร็จก็เลยตั้งเป็น ร่วมผ้าป่าครับผ้าป่าถวายโรงเรียนครับทอดที่โรงเรียนครับวันที่12เมษาครับ
ครับ
ตามกำลังศรัทธานะพี่
อืมอืม
หรือจะเข้าไปที่เพจ โรงเรียนบ้านทรัพย์เจริญคลองเมืองครับ
ครับ
ทุกอย่างแล้วก็ข้อมูลจะมีอยู่ในนั้นทั้งหมดครับ ตามกำลังศรัทธานะพี่
อืม ครับ นะฮะ
มีน้อยก็ทำน้อยมีมากก็ทำน้อยทำมากก็ได้ครับ
ครับ
แล้วแต่ที่เราสะดวกครับหรืออาจจะเป็น อุปกรณ์การเรียนทางโรงเรียนก็ยินดีครับ
ครับ
แต่ถ้าหลังจากวันที่ 12 เมษายนนี้ไปครับทางโรงเรียนเนี่ย จะงดรับบริจาคครับ
อืม
แต่ถ้าอยากจะทำบุญหรือเลี้ยงอาหารกลางวันน้องๆเนี่ย ทางโรงเรียนยินดีครับ
อืม
น้องๆทั้งหมดนี้จะมีทั้งหมด31คนครับ
ครับ
แล้วก็คุณครูอีก4ท่านแล้วก็นักการภารโรง1คนครับ
ครับอืม
ยังไงผมก็กราบขอบพระคุณพี่ๆครับ แทนน้องๆด้วยแล้วกันนะครับ
ครับได้เลย
ก็ประมาณนี้ครับ
ครับก็ ใครที่อยากจะร่วมบุญนะครับก็สามารถที่จะโทรไปได้นะมีเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าจออยู่นะครับมีทั้งเบอร์ของครูสมจิตนะครับแล้วก็ครูสุมาลี
ครับ ครับ
นะฮะ
ใช่ครับพี่
เบอร์นี้เลยก็ติดต่อไปได้นะครับอืม
ครับ ครับบัญชีก็บัญชีนี้เลยนะครับบัญชีอื่นนี้
อ่า
ไม่ได้ครับบัญชีอื่นอาจจะเป็นมิจฉาชีพครับ
ต้องเป็นชื่อบัญชีนี้เลยเป็น ธนาคารออมสินสาขา จักราชจักราชนะฮะ
จักราชครับ
จักราชชื่อบัญชีเงินผ้าป่าโรงเรียนบ้านทรัพย์เจริญนะครับแล้วก็มีเลขบัญชีระบุอยู่ที่เห็นนะครับ
ใช่ครับ ครับ
อ่า
กราบขอบพระคุณแทนน้องๆอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับผมได้เลยโอเค ครับ
ครับ
วันนี้ขอบคุณคุณกี้นะครับเกาหลีด้วยยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
ครับพี่อาร์มก็เช่นกันนะพี่ดูแลสุขภาพกันเยอะด้วยครับ
ครับผม
เพราะว่าบ้านเราเนี่ยฝุ่นมันเยอะ
อืมจริง
PM มันเยอะ
ครับใช่
ดูข่าวแล้วโอ้โห ครับ
<laughs> นะ
ดูแลสุขภาพกันด้วยครับพี่
ครับโอเคเช่นเดียวกันนะครับขอบคุณนะครับ
ครับ ครับขอบคุณที่ให้มาถ่ายทอดที่ให้โอกาสขอบคุณมากครับพี่อาร์ม
ครับ ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ